สงบกาย สงบวาจา สงบใจ อยู่กับความสงบนะครับ เพราะว่าความสงบนั้นก่อให้เกิดความสุขตามมา เพราะว่าถ้าเราไม่สงบกาย ไม่สงบวาจา ไม่สงบใจ ความสุขไม่มีนะครับ คนเราต้องการความสุข แต่ก็ไม่ยอมที่จะสงบกาย สงบวาจา สงบใจ กลับใช้กายวาจาใจไปแสวงหาความสงบ เพียงแต่เราหยุดแสวงหาความสงบจากการแสวงหาความสงบ เราแค่สงบกาย สงบวาจา สงบใจ เรียกว่าสงบสิ่งที่มีอยู่ เท่านั้น ก็จะเจอความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบกาย สงบวาจา สงบใจ มนุษย์เป็นอันมากต้องการความสงบ ใช้ตัณหา ความอยากแสวงหาความสงบ ไปหาความสงบที่บ้าน ที่วัด ที่โรงเรียน ที่เที่ยว ชายทะเล น้ำตก ภูเขา ในป่า ในถ้ำ ความสงบนั้นไม่ได้อยู่ที่ทะเล ภูเขา ป่าไม้ ที่วัด ที่บ้าน ที่เมือง ประเทศนี้หรือประเทศไหน ความสงบอยู่ที่การสงบกาย สงบวาจา สงบใจ เมื่อกายวาจาใจสงบแล้ว ความสุขก็บังเกิดขึ้นทันที ฉะนั้นความสุขที่แท้จริงที่มีอยู่กับตัวเองนั้น เพียงแค่เราเข้าไปสงบระงับ ซึ่งกายสังขาร วจีสังขาร จิตสังขาร เราก็จะได้ความสงบความสุขที่เกิดจากความสงบทันที ความสุขที่เกิดจากความสงบจากการสงบกายวาจาใจนั้น เป็นความสงบที่ไม่ต้องดิ้นรนแสวงหา เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว กับตัวเราเอง เพียงแต่เรากลับมาหยุดแสวงหาความสงบซะ เราก็จะเจอความสงบอยู่กับตัวเอง อยู่ต่อหน้าต่อตา ฉะนั้นเมื่อเราต้องการความสงบ เราก็สงบได้ทันที เพราะความสงบมีอยู่แล้ว เปรียบเหมือน เรามีแขน มีขา มีมือ มีเท้าอยู่แล้ว เราจะใช้มือใช้เท้าในทำการงานทำกิจธุระก็ทำได้ เราแค่สงบกาย สงบวาจา สงบใจ มันก็มีความสุขเกิดขึ้น เพราะว่าความสุขได้มาจากความสงบ ความสงบนั้นเป็นสิ่งที่ติดเนื้อติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าเราไปใช้ตาหาความสงบ ใช้หูหาความสงบ ใช้จมูกหาความสงบ ใช้ลิ้นหาความสงบ ใช้กายหาความสงบ ใช้ใจหาความสงบ ซึ่งการที่เราไปใช้อายตนะหาความสงบนี่เอง มันเลยเกิดความวุ่นวายในชีวิตขึ้นมา ไปหารูป หาเสียง หากลิ่น หารส หาสัมผัส หาธรรมารมณ์ ซึ่งสิ่งที่เราไปหานั้นไม่ใช่ความสงบ เป็นเพียงความเข้าใจผิดของเราเอง ไม่ว่าเราจะไปหาแสงสีเสียง กลิ่นรส สัมผัสธรรมารมณ์